สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เอมมี่ก็ขออนุญาตนะคะ เป็นตัวกลางในการสื่อสารกับเทวดาประจำตัวของเพื่อนๆกันนะคะว่า ท่านต้องการจะสื่อสารสิ่งใดกับเพื่อนๆกันบ้างนะคะ วันนี้เรามากันในหัวข้อเทวดาประจำตัวต้องการสื่อสารสิ่งใดกับท่านค่ะ เอมมี่มีไพ่ทั้งหมด 3 กองนะคะ ให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ นะคะ สวดคาถาพระมหาจักรพรรดิในใจ หรือคาถาอะไรก็ได้ค่ะ ที่เพื่อนๆชอบ อิติปิโสพาหุงอะไรก็ได้นะคะ แล้วไตรสรณคม ได้หมดนะคะ แล้วก็ ทำจิตให้นิ่ง แล้วเลือก ไพ่นะคะ กองที่ชอบที่สุด นะคะ 1 กอง นะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 นะคะ หมายเลขมีอยู่ข้างหน้านะคะ เพื่อนๆเลือกขึ้นมาวันนี้ขอ อนุญาตใช้ไพ่ของ พระพิฆเนศนะคะ มาช่วยในการสื่อสารนะคะ เอมมี่ขอทำแค่ 3 กองเท่านั้นนะคะ เพราะว่า ในแต่ละครั้งที่ทำเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆค่ะ เหมือนกับมันต้องใช้พลังค่อนข้างเยอะนะ เอมมี่มีกำลังมีความสามารถทำได้แค่นี้เนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ ครอบคลุมสำหรับทุกท่าน ก็ขอให้ ท่านใดนะคะที่มีบุญสัมพันธ์ขอเทวดาประจำตัวท่านนะนำพามาให้พบให้เจอ เรามาดูไพ่สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 กันก่อนนะคะ ว่าได้ไพ่อะไรบ้างอะ ไพ่พิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศมีทั้งหมด 3 ใบนะคะ กองที่ 1 ก็จะได้ไพ่หมายเลข 50 Courage หมายเลข 30 Priorities แล้วก็หมายเลข 45 นะคะ Prosperity นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย ไพ่ 8 ดาบ แล้วก็ไพ่ 4 ดาบค่ะ สรุป ความหมายจากหน้าไพ่ของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะว่า เทวดาประจำตัวของเพื่อนๆกองที่ 1 เนี่ย จากไพ่หมายเลข 45 เนี่ย พระพิฆเนศหมายเลข 45 Prosperity เนี่ย บ่งบอกว่าท่านเนี่ยเป็นเทวดาประจำตัวของเพื่อนๆนะคะ แต่เอมมี่ไม่สามารถระบุได้นะคะว่าเป็นใครอะไรยังไงนะคะ ขอเอมมี่ขอพูดแบบแนวกว้างๆเนาะ ท่านเนี่ยมีกำลังนะคะ มีกำลังสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนๆกองที่ 1 น่ะ ได้ในหลายๆด้านเลยล่ะค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความ สำเร็จความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไพ่หมายเลข 50 เนี่ย ขึ้นมา เนี่ยบอกเลยว่าท่านน่ะมีกำลังนะคะดูสิคะนั่งบนหลังสิงโตอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อุปกรณ์เขาเรียกนั่นอาวุธครบมือคือท่านเนี่ยพร้อมท่านเนี่ยมีกำลังเต็มที่นะคะในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนเพื่อนๆกองที่1นะคะ แต่อย่างที่เอมี่เคยบอกนะคะในคลิปแรกเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรน่ะนะคะว่า เทวดาเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยเราได้นะคะถ้าเจ้ากรรมนายเวรเราเนี่ยไม่เปิดทาง ไม่เป็นมิตรไม่ยอมปล่อย เพราะว่าไพ่หมายเลข30ที่ขึ้นมาเป็น priorities อันนี้เนี่ยแหละค่ะมันเป็นตัวบ่งบอกว่า ท่านก็ต้องรอตามคิวคือรอตามลำดับเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขามีสิทธิ์ก่อนนะคะ ไพ่2ใบล่างนะคะ8ดาบนะคะแล้วก็4ดาบ8ดาบเนี่ย เพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะดาบล้อมรอบตัวคุณเลยนะคะคุณเนี่ยจะทำอะไรก็ติดขัดไปหมดไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกนะคะ คือดาบเนี่ยล้อมรอบตัวคุณไปหมดเลยแล้วแถมตามมาด้วย4ดาบนะเอมี่ขอแนะนำอย่างนี้แล้วกันเนาะ ให้เพื่อนๆที่เลือกกองที่1เนี่ย เร่งสร้างบุญกุศลนะคะโดยเฉพาะ บุญกุศล ตามสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่สาธารณประโยชน์เช่น โรงพยาบาลอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่าง เช่นเอมี่ขอยกตัวอย่างเนาะขอยกตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลสงฆ์ เอมี่เนี่ยทำประจำ50 บาท100เอาตามกำลังค่ะ ไม่มากไม่มายแต่เน้นทำบ่อยนึกได้ก็ทำมีกำลังทรัพย์เมื่อไหร่ทำประมาณนี้ค่ะเพราะว่า เป็นประโยชน์กับคณะสงฆ์ส่วนรวมไม่ได้เลือกเฉพาะเจาะจงเหมือนเราถวายสังฆทานตามที่พระพุทธองค์ท่านได้ แนะนำมาไว้นะคะว่าเป็นการถวายแบบโดยรวมนะคะอานิสงส์เนี่ยก็จะได้สูง นะคะหรือสถานที่ใดก็ได้ค่ะที่เป็นสาธารณประโยชน์ได้หมดนะคะโรงพยาบาลพระบาทน้ำพุของหลวงพ่ออลงกตนี่เอมี่ก็ทำบ่อยนะคะโรงพยาบาลเด็กวันเกิดลูกเนี่ยเอมี่พาไปทำเลย <coughs> นะคะ โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยได้หมดค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า เวลาสี่ดาบขึ้นเนี่ยเอมี่จะขอสื่อ เกี่ยวกับสุขภาพค่ะว่าเพื่อนๆกองที่หนึ่งเนี่ยอาจจะ เจ็บป่วยหรือมีปัญหาสุขภาพบ่อยหรืออาจจะมีสิ่งใดที่จะเข้ามากระทบในอนาคตอันใกล้แล้วเทวดาประจำตัวของท่านเนี่ยอยากให้สื่อสารบอกกล่าวนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะได้ พิจารณานะคะใช้สติพิจารณานิดนึงแล้วก็นำไปปฏิบัติในทางที่ตัวเองถนัดเนาะถ้าไม่มีทรัพย์ไม่มีกำลังทรัพย์เลย ขอแนะนำให้หมั่นสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตา ให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆค่ะหมั่นทำจนกว่าเขาเนี่ยจะ อ่อนลงนะคะจะยอมเปิดทางให้เทวดาท่านเนี่ยสามารถเข้าถึงเพื่อนๆได้นะคะ เพื่อนๆต้องอาศัย การสร้างกรรมปัจจุบัน นะคะ ให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเมตตาเปิดทางให้ เพราะว่าอดีต ที่ทำผิดพลาดไปแล้วนะคะเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรใดๆได้ นะคะ ต้องอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นดังนั้นถึงแนะนำว่าให้เน้น การเวลาปัจจุบันนะเน้นกรรมปัจจุบัน มาพิจารณาไตร่ตรองด้วยสติและก็ปัญญานำพาให้เกิดการสร้างกุศลกรรมดีมาแทนที่นะคะ สร้างแสงสว่างในตัวเองเปิดทางนะคะเปิดทางให้กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเทวดาประจำตัวของเราเนี่ยมาร่วมหนุนร่วมสร้างเสริมสิ่งดีๆให้เกิดนะคะขึ้นกับตัวเราต่อไป ให้ได้นะคะเพื่อนๆกองที่1เนี่ย หมั่นทำนะคะหมั่นทำให้เจ้ากรรมนายเวรเขาบ่อยๆทำบ่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะเมตตาเปิดทางให้เองค่ะเอมมี่ขอเป็นกำลังใจให้นะคะเพราะฉะนั้นเอมมี่ก็ขอจบการสื่อสารสำหรับกองที่1ไว้เพียงเท่านี้นะคะ มาค่ะต่อกันที่เพื่อนๆนะคะที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ หน้าไพ่ของเพื่อนๆเนี่ยก็จะเป็นไพ่พระพิฆเนศหมายเลข19นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ Spiritual Practice หมายเลข37 Cultivation แล้วก็หมายเลข38 Nurture นะคะแล้วก็ตามมาด้วยไพ่9ดาบ10ดาบ นะคะนี่คือหน้าไพ่ของเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ เอมมี่ขอ สรุปนะคะสรุปความหมายหน้าไพ่ อย่างนี้นะคะว่า ไพ่พระพิฆเนศหมายเลข38เนี่ย สื่อมาว่าเทวดาประจำตัวของเพื่อนๆกองที่2เนี่ย มาคอยดูแลอบอุ้มนะคะคุณอยู่ไม่ห่างเลยนะคะเหมือนแม่เลยเนี่ยแม้เหมือนแม่กับลูกเลยอย่างเงี้ยค่ะ ท่านห่วงคุณมากนะคะ ท่านมองดูคุณเนี่ยเหมือนเป็นเด็กคนหนึ่งเลยอะที่กำลังเผชิญกับปัญหาชีวิตที่แบบหนักหน่วงหนักหน่วงเอาการเลยทีเดียวนะคะ9ดาบ10ดาบเนี่ย คือแบบว่าทั้งร่างกายนะคะแล้วก็จิตใจคุณเนี่ยบอบช้ำมากๆนะคะ ท่านสื่อมาแบบนี้นะคะว่า ให้เพื่อนๆกองที่2เนี่ย หันมาดูแลตัวเองหน่อยค่ะมองตัวเองรักตัวเองให้มากๆนะคะคือคุณเนี่ยทำให้คนอื่นมามากแล้วค่ะทำจนไม่ได้สนใจดูแลตัวเองเลยคิดถึงแต่คนอื่นก่อนน่ะ คือแบบใครเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ทำให้เขาไปหมดเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ดูถึงกำลังความสามารถของตัวเองนะบางทีก็เจ็บตัวไปเรื่อย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านบอกว่าให้เลิกคิดถึงคนอื่นก่อนนะลูกหันมาดูแลตัวเองก่อนเพราะว่า ถ้าเราเนี่ยหันมาดูแลตัวเองให้เรามีกำลังให้เราเข้มแข็ง เราก็จะสามารถดูแล แบ่งปันคนอื่นได้นะคะ ท่านบอกว่าคุณต้องหันมาพิจารณาตัวเองด้วยสตินะคะ แล้วตัวคุณเนี่ยจะเกิดปัญญาในการคิดที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ณตอนนี้9ดาบเนี่ย ต่อให้คุณคิดให้หัวแตกคุณก็คิดไม่ออกเพราะว่าคุณไร้ซึ่งสตินะคะ ไพ่เนี่ยเขาสื่อมาแบบนี้นะคะทีนี้มาดูไพ่หมายเลข19นะคะ spiritual practice ตามมาด้วยไพ่หมายเลข37 cultivation นะคะ อันนี้มันเป็นแนวทางที่เทวดาท่านสื่อมาว่า เป็นแนวทางที่จะ นำพาเพื่อนๆกองที่2เนี่ยไปสู่ทางสว่างหนทางในการแก้ไขปัญหาที่กำลังรุมเร้าเพื่อนๆอยู่ในขณะนี้เนี่ย spiritual practice ก็คือการปฏิบัติเลยแหละค่ะคือคุณต้องปฏิบัตินะคะส่วน cultivation เนี่ยก็คือการใช้เสียงในการบำบัด เอมี่ขอสื่อแบบนี้นะคะเป็นการใช้บทสวดมนต์ ในการใช้บทสวดมนต์เนี่ยเข้ามาบำบัดจิตใจตัวเองนะคะ เปิดฟังให้บ่อยๆนะคะให้จิตของเราเนี่ยชินกับบทสวด ชินกับเสียงสวดมนต์ชินกับพุทธคุณของบทสวดนั้นนะคะจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ฟุ้งซ่านค่ะ นะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยกำลังอกหักโอ้โหกำลังแบบ feeling แบบดาวเลยแย่มากๆนะคะแฟนทิ้ง คุณไปเปิดเพลงแบบเศร้าๆโอ้โหมันก็ดิ่งสิคะใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เทวดาประจำตัวของเพื่อนๆเนี่ยท่านห่วงคุณมากแล้วก็ท่านแบบ ฝากมาบอกคุณว่าให้คุณเนี่ยมีสตินะคะให้ฟังเสียงบทสวดมนต์ให้เปิดบทสวดนะคะแล้วก็ให้สวดตามคลอตามไปเลยให้แบบเหมือนร้องเพลงเลยแต่แบบเป็นเสียงสวดมนต์นะคะเพื่อนๆเนี่ยจะได้แบบว่ามีสติมากขึ้นนะคะเพื่อนๆกองที่2นะเทวดาเนี่ยท่านสื่อมานะคะว่าให้คุณเนี่ย ต้องปฏิบัติจริงๆนะคะคือคุณจะไปถวายสังฆทานทำบุญที่วัดทำทานอะไรอย่างเงี้ย นี่มันไม่ใช่ทางของคุณนะณปัจจุบันนี้เนาะณปัจจุบันนี้อะณปัจจุบันเนี้ยท่านเน้นให้คุณปฏิบัตินะปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาปฏิบัตินะ เอมี่แนะนำอย่างนี้ค่ะ ให้ลองสวดมนต์ไหว้พระก่อน นะทำทุกวันให้เกิดความเคยชิน ทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนเรากินข้าวอาบน้ำเงี้ยเราทำทุกวันสวดมนต์ไหว้พระเราก็ทำทุกวันให้เป็นกิจวัตรของเราไปเลยนะคะ กินข้าวอาบน้ำ นะอันนั้นคือรักษาร่างกาย สวดมนต์ไหว้พระรักษาจิตใจ ให้คิดแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอเกิดความเคยชินนะคะค่อยๆเพิ่ม การนั่งสมาธิ3นาทีกัน แล้วค่อยไป5นาทีคือสร้างความนิ่งให้กับจิตเรา ไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปแบบไปไกลอย่าเพิ่งไป ข้ามขั้น ให้ฝึกจิตตัวเองให้มีความนิ่งก่อนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆบอกโอ้โหไม่เคยนั่งสมาธิเลย2นาที3นาทีนี่แบบเริ่มจะไม่ได้ละ เอมี่แนะนำค่ะให้เพื่อนๆเปิด YouTube นะคะช่องเดินจิต นะคะสะกดเลยค่ะคำว่าเดินจิตนะคะ พระอาจารย์วรพจน์เนี่ย ท่านเมตตามากมายนะคะสอนลูกศิษย์ที่อยู่ไกลไม่สามารถเดินทางไปปฏิบัติที่วัดได้นะคะ ก็ให้ฟังท่านเทศสอน และปฏิบัติตามเวลาที่ท่านลงคลิปสอนนะคะท่านจะทำทุกวันจะลงคลิปทุกวันเช้าเย็นนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือก ทำตามเวลาที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะคะเช่น ทุกวันอาทิตย์วันหยุดเนาะทุกวันอาทิตย์ เช้าหรือก่อนนอนก็ได้ นะคะให้เพื่อนๆเลือกเอานะหมั่นทำให้เราเกิดความเคยชินนะคะ แล้วจิตของเราเนี่ยก็จะนิ่ง ขออภัยค่ะ มีสติ นะคะ เกิดปัญญาในการที่จะแก้ไขปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ณปัจจุบันเนี่ย แล้วก็ในอนาคตได้ต่อไปนะคะ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งใจนะคะ ไม่เพราะว่าเอมี่อยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะคะว่า ไม่มีใครช่วยเราได้นะคะ แม้แต่เทวดาประจำตัวของเพื่อนๆเนี่ย ก็ช่วยเพื่อนไม่ได้นะคะ นอกจากว่าตัวเราเองเนี่ยที่จะเริ่มก่อนนะคะ เริ่มปฏิบัติ เริ่มลงมือก่อน แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเทพพรหมทั้งหลายเนี่ย เขาถึงจะเข้ามาหนุนมาเสริมให้นะคะ เอมี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งใจปฏิบัติแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆค่ะ เอมี่ขอจบการสื่อสารกับเทวดาประจำตัวของเพื่อนๆในกองที่2ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เราก็มาถึงกองที่3กันแล้วนะคะ ถือเป็นกองสุดท้ายของ EP นี้เนาะ ก็เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ หน้าไพ่ของเพื่อนๆเนี่ยได้เป็น ไพ่พระพิฆเนศหมายเลข 42 นะคะ Achievement หมายเลข 47 นะคะ ไพ่ Joy แล้วก็ 32 นะคะ Steadfastness แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ ราชินีถือถ้วยนะคะ ราชินีถ้วย แล้วก็ 5 ถ้วยนะคะ เอมี่ก็ขอสรุปว่าแบบนี้ละกันเนาะ ไพ่หมายเลข 42 เนี่ย ก็คือแสดงให้เห็นว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้มี เทวดาประจำตัวเนี่ย คืออยู่รอบตัวเลยนะคะ ซ้ายขวา นะคะ คอยแนะนำ คอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมนะคะ ชี้นำแนวทางดีๆ แนวทางสว่าง แนวทางที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มาสู่เพื่อนๆ มาสู่ชีวิตคุณนะคะ คุณเนี่ย เพียบพร้อมไปทุกอย่างละค่ะ ทางโลกเนี่ยมีครบครันนะคะ แต่ท่านบอกว่าคุณเนี่ย ไม่มีความสุขในจิตใจ นะคะ เพราะไพ่สองใบนี้เนี่ยมันสื่อมาว่าไพ่ราชินีถ้วยกับ5ถ้วยเนี่ย มันแสดงออกถึง ความทุกข์นะที่คุณมีอยู่ในใจนะคะคุณมีอดีต คุณมีสิ่งที่ยึดติดอยู่ในใจแล้วทำให้คุณเป็นทุกข์คิดมากกับสิ่งนี้ คือลืมไม่ได้สักทีละค่ะฝังใจ นะคะนั่งมองแล้วก็คิดหวนไปในสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยเศร้าโศกเสียใจนะคะ อย่างที่เอมมี่บอกนะว่าเทวดาเนี่ยท่านเนี่ยคอยช่วยเหลือสนับสนุน ให้ในสิ่งที่คุณหวังนะให้สำเร็จผลเห็นผลได้ตามกรรมตามกำลังที่คุณสร้างเอาไว้นะคะแต่เพื่อนๆกองที่3เนี่ย จิตใจกำลังเป็นทุกข์ค่ะจิตใจกำลังห่อเหี่ยว จมอยู่ในความรู้สึกที่ไม่ดีนะคะซึ่งท่านสื่อมาว่าท่านเนี่ย ไม่สามารถช่วยคุณตรงจุดนี้ได้ คุณต้องเยียวยารักษาจิตใจของตัวคุณเองก่อนค่ะ ดังนั้น ธรรมะนี่แหละค่ะที่จะเป็นยารักษาจิตใจของมนุษย์ได้ดีที่สุดนะคะท่านสื่อมาว่าอยากให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตนะให้มีความสุข กับปัจจุบันนะมองสิมองในปัจจุบันเนี่ย คุณมีพร้อมทุกอย่าง นะคุณมีทุกอย่างเลยให้คุณน่ะหาความสุขจากตรงนั้นคุณอาจจะมีทรัพย์สินเงินทองหรือคุณอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ มีอะไร ให้ ใช้ตรงนั้นมาเป็นความสุขให้กับตัวเองนะเช่นคุณมีทรัพย์สินเงินทองเยอะ คุณก็นำตรงนั้นมาสร้างทานบารมีให้เกิดความสุขขึ้นในจิตใจของคุณนะคะ มันสร้าง บุญกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจนะคะหรือถ้าคุณเป็นคนมีชื่อเสียง นะมีคนนับหน้าถือตาก็ นำพารวมกลุ่มกันไปสร้างสรรค์สาธารณประโยชน์นะสร้างรวมบุญรวมกลุ่มกันทำบุญอย่างเงี้ยค่ะให้เกิด ประโยชน์ขึ้นในหมู่คณะอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ล่ะค่ะคือเรานำสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมาสร้าง ความสุขให้เกิดขึ้นกับชีวิตเรานะคะเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะอย่าไปจมปลักนะกับความทุกข์ในอดีตที่มันผ่านไปแล้ว มันแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะให้เราเนี่ยเรียนรู้ที่จะปล่อยวางแล้วก็สร้างกรรมปัจจุบันเนี่ยให้ส่งผลดีนะคะกับตัวเราต่อไปในอนาคตดีกว่าค่ะอะไรที่เสียไปแล้วนะคะ จบไปแล้วอย่าไปดึงมันกลับมาคิดให้ทุกข์ใจค่ะ ท่านบอกว่า ท่านเนี่ย นะคะพยายามนำพาคุณไปข้างหน้านะคะแต่ถ้าคุณเนี่ยยังมองย้อนกลับไปข้างหลังอยู่ คุณก็ไม่ก้าวออกจากความทุกข์นั้นสักทีนะคะ ขอให้คุณเนี่ยรวบรวมสติพิจารณาให้รอบคอบแล้วกล้าที่จะออกมาเผชิญหน้ากับความเป็นจริงณปัจจุบันนะคะ ไพ่หมายเลข32เนี่ยท่านสื่อมาว่าท่านเนี่ยเปรียบเสมือนช้างผู้ทรงพลังนะคะจะนำพาขับเคลื่อนคุณเนี่ยไปสู่ทางสว่างทางออกที่ดีของชีวิต ให้กับคุณนะคะ ให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะอย่าโอนเอ็นไปมาเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะคะเป็นไบโพล่าแบบนี้ไม่ดีนะคะ ใช้สมาธิฝึกจิตของตัวเองให้เข้มแข็งค่ะอย่าใช้ทิฐิมานะเป็นอันขาดเพราะตัวนั้นจะทำร้ายจิตใจคุณนะคะ ทำร้ายผู้อื่นด้วย นะใช้สมาธิค่ะใช้สมาธิใช้สตินะคะ เข้ามาปรับสภาพจิตใจของตัวเองให้เข้มแข็งนะตั้งมั่นอีกครั้ง นะพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของเราเพราะนั่นคือผลของการกระทำนะคะหรือกรรมที่เราทำไว้ในอดีตนั่นแหละค่ะนะคะเอาปัจจุบันนะมาเป็นยาเป็นวิตามินเสริมให้เรา มีสภาวะ ที่พร้อมนะทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมด้วยสติและปัญญาที่จะรับมือกับอนาคต นะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ ทีนี้เนี่ยกองที่3อ่ะเอมี่อยากจะบอก อย่างนี้เนาะ ถ้าใครบางคนเนาะเอาเป็นว่าอาจจะไม่ทุกคนถ้าใครบางคนเนี่ย กำลังเผชิญปัญหาครอบครัว นะปัญหา ที่ปัญหาครอบครัวที่แก้ไม่ตกรักสองเศร้าสามเศร้า อะไรก็แล้วแต่เนาะ เกี่ยวกับความรักภายในครอบครัวนี่แหละ เอมี่ขอเป็นกำลังใจให้เนาะ ขอให้คุณลุกขึ้นมานะด้วยสตินะ ใช้ปัญญาของคุณเนี่ยพิจารณาหาทางออก ปล่อยวางกับความทุกข์นั้นให้ได้ค่ะนะคะ ชัยชนะจะเป็นของคุณ ชัยชนะคือชนะใจตัวเองไงคะที่สามารถปล่อยวาง ความเป็นตัวตนที่ไม่เที่ยงของตัวคุณได้ พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อค้นหาหนทางแห่งความสุข ที่แท้จริงเนี่ย ให้กับตัวเอง เอมมี่ขอเป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอจบการสื่อสารสำหรับกองที่3ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ